ส่องชวนชมหน้าบ้านกันจ้า นี่นะคะ ขาวอมชมพู ขอบชมพู นี่อันนี้สีขาวนะ อ่ามีฝักด้วย นี่มีฝักด้วย นี่มีฝักด้วยนะคะ ชวนชมนะคะ เขาก็จะเป็นไม้ประเภทอวบน้ำชนิดหนึ่ง เขาจะมีลำต้นหรือว่าโคนที่อวบอ้วนหรือว่า บางกลุ่มนะคะ เขาจะตั้งกลุ่มเป็นไม้ประกวดโดยเฉพาะค่ะ ดอกเขาก็จะมีหลากหลายสีสัน มีทั้งแบบ เอ่อ ดอกซ้อนแล้วก็ดอกกลีบเดียวนะคะ ชั้นเดียวค่ะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็สามารถไปซื้อหามาปลูกได้ เขาดูแลง่ายค่ะ ชอบแดด บางทีไม่รดเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่ตายนะคะ การขยายพันธุ์เขาก็ง่ายค่ะ มีทั้งแบบเพาะเมล็ดแล้วก็ปักชำก็ได้ เสียบยอดก็ดีนะคะ เพาะง่าย นี่มาดูเมล็ดเขานะคะ สองอาทิตย์แล้ว นี่เริ่มยาวออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าจะลองเอามาเพาะดู ไว้ลองขยายพันธุ์แบบเมล็ดนี่ก็ประมาณปีกว่านะคะ เขาเป็นดอกให้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากแบ่งไปลองเพาะไว้ลุ้นสีดูก็ได้ค่ะ เพราะว่าส่วนมากเพาะเมล็ดแล้วสีเขาจะเพี้ยนค่ะ เขาจะกลายพันธุ์แล้วก็จะได้สีใหม่ไปเรื่อยนะจ๊ะ และข้อดีของการเพาะเมล็ดก็คือเราจะเลี้ยงโขดเขาให้สวยใหญ่อวบอ้วนได้ค่ะ บางคนก็จะชอบแบบไม้โขดค่ะ นี่เสน่ห์ของเขานะคะ เหมือนกุหลาบเลย สีชมพู ยิ่งมีหลายชั้นหลายกลีบดอกซ้อนยิ่งสวยนะคะ หลากหลายนี่ค่ะ ผสมสี เขาจะผสมสีจากอีกต้นหนึ่งนะคะ ไปอีกต้นหนึ่งแล้วก็จะเกิดสีใหม่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ พอได้ฝักมาเราก็จะไปลองเพาะดู หรือว่าถ้าง่ายสุดก็เสียบยอดนะคะ ไวทันใจดีให้ดอกไวดี เอากิ่งมาเสียบยอดใส่อีกสีหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่งเราสามารถทำให้มีหลายสีสันได้ค่ะ นี่อันนี้แบบกลีบเดียวนะคะ สีสวยมากเลย มีทุกเฉดสี มีลายด้วย นี่นะคะ มองไกลๆเหมือนดอกกุหลาบเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมาก เขามีให้ทั้งดอกที่สวยงามแล้วก็โคนต้นที่สวยงาม เราสามารถดัดเขาเป็น เอ่อ ดัดรากหรือว่าต้นเขานะคะ จะให้เป็นเหมือนบอนไซก็ได้ค่ะ มีไม้ประกวดในงานนะคะ ราคาเขาก็มีตั้งแต่หลักห้าสิบบาทนะคะ จนถึงหลักหมื่นหรือหลักแสนก็มีนะคะ สำหรับไม้ประกวดจ้า นี่นะคะมาแอบส่องฝักเขา อันนี้ฝักได้สามสัปดาห์แล้วจ้า เดี๋ยวฝักแก่ค่อยไปเพาะเมล็ดกันเนาะ ทักจองมาได้ใต้คลิปนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวจะส่งไปให้เหมือนเดิมค่าโอนส่งของนะคะ ยี่สิบบาทจ้ะ เลขบัญชีค่าส่งจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ฝักเขาจะเป็นของดอกสีขาวกลีบซ้อนนะคะ สองฝักนี่น่าจะได้ถึง แปดสิบถึงร้อยเมล็ดได้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองดู เดี๋ยวจะแบ่งให้คนละสิบหรือยี่สิบเม็ดนะจ๊ะ